สวัสดีคนที่ผ่านเข้ามา ได้ชม วิดีโอนี้นะครับผม วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ อีกแค่สิบวันเท่านั้นครับ เราก็ จะสิ้นสุดปีนี้แล้วก็ผ่านเข้าสู่ปีใหม่ กันแล้วนะครับผม ก็เหมือนเดิมที่ทุกๆปีผมก็จะพูดถึงเรื่องราวที่ผมผ่านมาใน ในแต่ละปีว่าเรา เจออะไรบ้าง เรา เรียนรู้อะไรไปบ้างในหนึ่งปีนี้นะครับ ในหนึ่งปีที่ผ่านมา เราได้เรียนรู้แล้วก็ผ่านอะไรยังไงมาบ้างนะครับผม ก็ เรื่องแรกพูดถึงเรื่องความสูญเสียก่อนแล้วกัน คือ ทั้งที่เราเตรียมตัวเตรียมใจไว้แล้วก็ ที่เราไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจไว้เนี่ย ซึ่ง ในทุกๆการสูญเสียไม่ว่า จะอะไรยังไงสุดท้ายความเสียใจมันก็ยังคงอยู่ใน ความรู้สึกของเราไม่ต่างกันนะผม ไม่ว่าจะเป็นกับ ญาติผู้ใหญ่ที่เราเคารพรักนับถือ กับเพื่อนบางคนในชีวิตเราที่เขา ล้มหายตายจากไป หรือแม้แต่กระทั่งกับ สัตว์เลี้ยงของผมที่เป็นเหมือนส่วนหนึ่งในครอบครัวของผมนะ มันก็ยังคงไว้ซึ่งความรู้สึกเสียใจ นะ แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเขาเหล่านั้นก็จะยังคงอยู่ใน ความทรงจำของเรา ตลอดไปนะครับผม เรื่องที่สอง ก็คือ หลายๆคำถามในชีวิตของเราที่เรา ไม่เคยหาคำตอบให้มันได้เนี่ย เมื่อวันหนึ่ง เมื่อมันผ่านมาถึงช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยคำตอบมันจะมาหาเราเองนะผม ในช่วงชีวิตผมเนี่ยมี คำถามอยู่ สองสาม ข้อที่ผมเองก็ยัง หาคำตอบให้กับตัวเองไม่ได้มาตลอดนะผมแต่แล้วเมื่อ เมื่อจุดหนึ่งเมื่อ ผ่านมาช่วงเวลาหนึ่ง เราเดินทางมาถึงช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยมันมักจะมีอีเวนต์อะไรบางอย่าง ที่มันเข้ามา อิมแพค กับตัวเรา มันเข้ามาปะทะเราแล้ว มันก็มาพร้อมกับการเฉลยคำตอบนั้นให้กับเรานะก็มี เป็นปีที่ผมได้พบค้นพบว่า บางคำถามที่ผมตอบตัวเองไม่ได้ ตอนนี้ผมก็ได้เห็นคำตอบ มากขึ้น นะครับผม ก็คือเรื่องที่สองของ ปีนี้ เรื่องที่สาม เป็นเรื่องของ ของการให้ครับผม การให้เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะ โดย โดย โดยสิ่งที่ไม่ควรจะเป็น แต่ผมได้เรียนรู้ว่า เราควรที่จะให้ สิ่งที่ควรให้ กับผู้ที่สมควรได้รับซะมากกว่า เพราะสุดท้ายแล้วผมมองว่า ไม่ได้ผมมองว่าดิสุดท้ายแล้วผมจะพบว่าการให้มันไม่ได้มีพลังมากมายอย่างที่เราเข้าใจครับถ้าว่าหากว่า สิ่งที่เรา ให้ไปเนี่ย ผู้รับเขาไม่ได้เห็นถึงคุณค่าของสิ่งนั้น หรือเขาไม่ได้ มองถึงประโยชน์ของสิ่งนั้น นะครับ มีหนำซ้ำบางครั้งการให้สิ่งนั้นไปมันอาจจะกลายเป็น เป็นหอกที่กลับมาทิ่มแทง ตัวเราเองได้ด้วยซ้ำนะครับผม แต่ว่า ด้วย ด้วยความคิดด้วยอุดมการณ์ส่วนตัวของผม เหนือสิ่งอื่นใดเลยครับ การให้เกียรติกันการให้ความเคารพในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ซึ่งกันและกันเนี่ย มันยังคงเป็นสิ่งที่ สวยงามและดีงามอยู่เสมอ นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ทุกสิ่งบนโลกครับ มันล้วนแต่มี สถานีปลายทางของมันเนาะ เราไม่รู้หรอกว่า ในวันที่เราเริ่มต้นเนี่ยเราเราไม่รู้หรอกว่า last station ของเราจะเป็นยังไงนะ ซึ่ง ของแต่ละคนมันก็ก็แตกต่างกันไปตามแต่วาระ ตามแต่สถานการณ์ ตามแต่เหตุผลของแต่ละคนนะครับผมเรา ไม่สามารถรู้ได้ แต่เมื่อเวลามันผ่านไป มันทำให้เราได้เข้าใจว่าสุดท้ายแล้วทุกสิ่งบนโลกมันล้วนแต่มี สถานีปลายทางของมันมันมีทางลงของมันครับ ว่ามันจะลงแบบไหน มันจะเป็นยังไงก็ ขอให้ทุกคน เลือก last station ของตัวเอง ให้ดีที่สุดให้มีความสุขที่สุดซึ่งผมก็ เคารพในทุกๆการตัดสินใจของ ทุกๆคนทุกๆสิ่งที่คิดว่าตรงนี้คือ ทางลงของ ของพวกคุณของพวกท่านทั้งหลายนะครับผม อีกสิ่งหนึ่งคือ ดนตรีครับผมยังคงเป็น สิ่งที่สวยงาม ในชีวิตของผมนะผมเหมือนอย่างที่มันเคยเป็นมาตลอดนะผม ผมอยู่กับมันมาตั้งแต่อายุ ที่จริงแล้วเนี่ย หยิบมาเป็นอาชีพตอนอายุสิบสาม แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยผมก็อยู่กับมันจากการที่ ตา ผม เอาเพลงที่ท่านแต่งไว้มาเปิดให้ฟังบ้าง เอาสมุดเขียนเพลงที่ ที่ท่านเขียนไว้ มาให้ฟังบ้าง พาผมไปดูดนตรี ดูการแสดง พูดเกี่ยว พูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตการเป็นนักดนตรีของท่านตั้งแต่ในยุคที่ท่านยังเป็นนักดนตรีอยู่ ซึ่ง มันอยู่ในความทรงจำตั้งแต่ผมเริ่มที่จะจดจำอะไรได้นะผมก็ อยู่กับตรงนั้นมาตั้งแต่เด็กๆ ซึ่งมันยังคงเป็นสิ่งที่สวยงามและเป็นสิ่งที่ผม รัก ที่สุดในชีวิตเหมือนเหมือนเช่นเคยนะครับผม ไม่ว่าต่อให้โลกมันจะดี มันจะแย่สักแค่ไหนเนี่ยผม หรือไม่ว่าในวันข้างหน้าผมจะเดินทางไปในทิศทางไหนก็แล้วแต่ แต่ว่า มันจะยังคงอยู่กับชีวิตผมตลอดไปจนตัด ถึงจุดที่เรา จดจำอะไรไม่ได้แล้ว มันอาจจะวางอยู่ในมุมใดมุมหนึ่งของ ของชีวิตเรานะครับผม ก็ ว่ากันไปว่ามันจะอยู่ใน จุดไหนที่มัน ที่เราจะเลือกวางไว้นะครับผมก็แต่เหนือสิ่งอื่นใดมันจะอยู่กับชีวิตของเรา ตลอดไปนะครับผม สุดท้ายครับ ใช้ชีวิตเราให้มีความสุขครับ ความทุกข์ไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ดิความทุกข์ไม่ใช่คำตอบของชีวิต เราล้วนแต่เกิดมาพร้อมกับการพยายามดิ้นรนหาความสุขให้กับตัวเองทั้งสิ้นนะครับผม ใครที่เจอเรื่องร้ายอยู่ขอให้ผ่านพ้นไปให้ได้นะครับผม ขอให้ ปีหน้า เป็นปีที่จะบอกว่าเป็นปีที่ดีผมก็คง พูดอย่างนั้นไม่ได้นะในช่วงเวลา สามร้อยกว่าวันคนเรามันต้องมีทั้งช่วงที่ดีและไม่ดีนะแต่ขอให้เป็นปีที่มี good time มากกว่า bad time นะครับผม ขอให้ทุกคนมีความสุขกับชีวิตครับ Enjoy your life ครับ สวัสดีครับ